สวัสดีนะครับ วันนี้ได้ไปบรรทุกไม้นะครับ มาไว้ในสวน นะครับ หลังจากที่ได้ไป ไปตัดของไว้นะครับ คือว่าตัดเก็บไว้เลยครับ มาวันนี้ก็ เลยถือโอกาสนะครับ ไป บรรทุกมาไว้ในสวน ปกติก็บรรทุกมาไว้จุดแรกคืออยู่ข้างทางนะครับ มันอยู่ติดกับถนนหลวง แต่พอดีทราบข่าวนะครับว่าทาง กรมทางหลวงนะครับเขาจะมีการ ขยับขยายเส้นทาง ก็เลยต้องมีการขนมาไว้ใน ที่ของเจ้าของ นะครับ ก็คือเอามาเก็บไว้ให้มันเป็นที่เป็นทาง ส่วนไม้ก็หลายอยู่นะครับ ที่บรรทุกมาก็ หลายคันรถเหมือนกัน แต่ก็ได้ทำการเผาถ่านไปแล้ว หนึ่งเตา แต่มันก็ยังเหลืออีกเยอะ เพราะว่าตอไม้ที่ ตอไม้ได้กิ่งไม้ได้นะครับ สองอย่างเลย ที่บรรทุกมาก็ ถือว่าเยอะพอสมควร นะครับ ก็คือ จะเก็บไว้ให้มันเป็นที่เป็นทาง มันจะได้ไม่ สร้างความเดือดร้อนนะครับ ให้ทางกรมทางหลวงเขา เพราะว่าเราก็มี ที่นะครับ พอที่จะเก็บขยับขยายตรงนี้ได้ ก็มาเก็บไว้ ปกติแปลงตัวนี้ก็ปลูกมันสำปะหลัง พอดีถอนมันสำปะหลังไปแล้วนะครับ ที่มันว่างพอดี แต่ก่อนก็ตั้งใจจะเก็บไว้ตรงนี้เลย แต่ว่า มันติดตรงที่ว่ามันยังไม่ได้ถอนมันสำปะหลัง พอตอนนี้ก็ได้ถอน ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถนำที่ตรงนี้มาใช้ประโยชน์ ในส่วนอื่นๆได้ ไม้ก็เป็นไม้พวกตอยูคานะครับ ยูคาลิปตัส ซึ่ง แปลงตรงนั้นนะครับ เขาได้เลิกปลูก เอ่อ มันปลูก ยูคานะครับ เขาก็เลยจะมาทำการปลูกมันสำปะหลัง ก็เลยได้หารถแมคโคร ไปทำการจกนะครับ จกเอา ตอยูคาออก นะครับ เมื่อมีการรื้อนะครับ รื้อหรือว่าเอาตอยูคาออก เขาก็ คือมันไม่สามารถที่จะไถได้นะครับ เพราะว่าตอมันเยอะ ก็เลยได้ ไปเอาตอออกมานะครับ เพื่อนำมาไว้ในการเผาถ่าน ดีกว่าจะเผาไฟทิ้งนะครับ ถ้าเผาไฟทิ้งมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรให้สักอย่าง แต่ถ้าหากเรา นำมาเผาถ่านหรือว่ามาไว้ทำฟืน มันก็จะเกิดประโยชน์ แล้วมันก็ ยัง ทำให้เรามีรายได้เสริม นะครับ หลังจากทำงาน เมื่อเรามี ไม้ตรงนี้นะครับ มันก็สามารถ เพิ่มรายได้ให้กับเราได้ เพราะว่าถ่านลูกหนึ่งก็ ร้อยกว่าบาทนะครับ คือขั้นต่ำขายที่ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้อันนี้คือกรณีที่มีการขายนะครับ ที่เคยไปหาซื้อตาม หมู่บ้านอื่นๆที่เขามีถ่านวางขาย แต่ว่าในเขตนี้เขาไม่ค่อยมีขายนะครับ ในเขตหมู่บ้านของผม ก็คือมันหาไม้ลำบาก ไม่ค่อยมีไม้ ที่จะมาทำการเผาถ่าน นอกจากไม้ที่ มีตามสวนหรือว่าตาม หัวไร่ปลายนา ส่วนใหญ่ก็จะไปหาซื้อจากหมู่บ้านอื่น เขตอื่นเขาก็จะขายอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบบ้างร้อยแปดสิบบ้าง นะครับ มันขึ้นอยู่กับกระสอบนะครับ กระสอบเล็กกระสอบใหญ่ กระสอบถุงปุ๋ยนะครับ ไม่ใช่กระสอบป่าน ถ้าเป็นกระสอบป่านก็ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ถุงหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่มันขายง่ายก็คือเป็นถุงปุ๋ย นะครับ ถุงปุ๋ยมันจะขายง่าย มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับ กว่าจะได้อะไรมามันก็ต้องมีการ ลงทุนลงแรง ใช่ว่ามันจะได้มาแบบง่ายๆนะครับ มันก็ต้อง แลกด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน นะครับ มันต้อง สู้นะครับ ต้องสู้ชีวิต เพราะว่าพื้นฐานของ คนเราอาจจะสร้างมาไม่เหมือนกัน นะครับ บางคนก็มีพื้นฐานมา ฐานะค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่าบางคนก็ พื้นฐานมาอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ว่าครอบครัวอาจจะมี ปมด้อยในด้านสังคมนะครับ ก็คือ ในด้านฐานะนี่นะครับ นี่ว่าพื้นฐานมาไม่ค่อยดี ลูกหลานมาก็อาจจะไม่ค่อยดีตามกัน แต่เราก็ต้องสู้ต้องหาต้องสร้างต้องทำนะครับด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะรอแบมือนะครับ ให้คนอื่นมาช่วย นะครับ เกิดเป็นคนต้องทำได้ทุกอย่าง สู้ได้ทุกอย่าง นะครับ เพื่อปากท้องนะครับ เพื่อครอบครัว นะครับ แต่เราก็อย่าไปท้อกับชีวิตนะครับ มีอาการครบสามสิบสอง นะครับมีมือมีเท้ามีมันสมอง มีความคิดต่างๆนะครับเราสามารถ ทำมาหากินได้นะครับด้วยความบริสุทธิ์ นะครับก็มา รีวิวนะครับให้พี่น้อง ได้ดูได้ชมกัน นะครับเกี่ยวกับการ ทำถ่านนะครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานในวันนี้นะครับ ก็คือการขนเอาตอไม้มาไว้นะครับไว้ในสวน เอาทุกครั้งที่ผมขนมานะครับจะมาไว้ที่ ข้างทาง นะครับแต่พอดีรู้ข่าวว่าเขาจะมีการ ขยับขยายเส้นทางนะครับก็เลยต้อง ย้ายจาก ข้างทางนะครับมาไว้ในสวนของเจ้าของ การวางไม้ก็แยกนะครับแยก ไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็ง อันนี้เรียกว่าไม้เนื้อแข็งนะครับนี่ แต่ฝั่งตัวนี้เป็นไม้เนื้ออ่อน คำว่าไม้เนื้ออ่อนหมายถึงไม้ที่มัน มันมีเปลือกนะครับก็คือมันเป็นต้นสดนะครับ เราไปตัดออกมา มันก็ เป็นไม้เนื้ออ่อน นะครับเพราะว่ามีทางแก่นมีทาง กระพี้ของมัน ไม้เล็กไม้น้อย ที่ฝั่งตอนนี้มันจะมีแต่ไม้ที่เหลือแต่แก่น มันก็แข็งแรง มันก็สามารถอยู่ได้นานนะครับนี่ ปลวกก็ไม่ค่อยกินมัน แต่ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนปลวกจะกินมอดจะกิน แต่พวกนี้จะอยู่ได้นานมาก เป็นผีก็อยู่ได้นะครับไม่มีการผุกร่อน มารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ